ก่อนอื่นก็ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผม เจ้าสุดท้ายละของวันนี้นะพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับเพื่อนๆ ไป ดูนะฮะ ยามเย็นอีกแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อนๆ คอยจะเอียงไม่รู้เป็นไร ใจเย็นครับลูกพี่เดี๋ยวก่อน มันคอยจะเอียงครับ มาแล้วมาแล้วเอาจัดไป สวัสดีครับผมแหมมีคนเรียกร้องบอกพี่โหพี่ไลฟ์สดหน่อยตอนกลางวันมันไม่ไหวจริงๆนะครับมันร้อนโทรศัพท์มันร้อนครับ เอาตอนเย็นอะวิวสวยดิ มาแล้วอ้าวสวัสดีพี่ตั้มด้วยเหมือนว่างนะพี่เนี่ยทันผม2 วันแล้วเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะเดี๋ยวขอดูน่องก่อนนะฮะทุ่งนี้งูชุมนะครับผม แหมตะลือนี่ป๊อดป๊อดป๊อดไปเลยนะฮะ กี่ไร่ครับ น่าจะประมาณ10 ไร่เกี่ยวไป5 ไร่เหลืออีกประมาณ5 ไร่ได้อยู่นะพี่นะ ยกล้อให้ดูหน่อย มันไม่ใช่มอไซค์เลยลูกพี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม อยากเสีย เบียร์ อยากเสียเบียร์จังเลยครับแหม ใจเย็นๆวัยรุ่น แจ๋วเลยพี่คัง <laughs> จัดไป เละเลยข้าวล้มเละเลย 71พี่การชื่ออะไรเอ้าชื่อการนะดีครับผม พี่ขับรถเกี่ยวให้ดูหน่อยครับรถพิการรุ่นอะไรครับเจ้าช้างไวไฟครับสุดจัดครับสวัสดีครับผมงานเยอะไหมครับช่วงนี้เยอะครับแต่ก็เดี๋ยวจะเบาแล้วครับลูกพี่ เดี๋ยวผมไปขึ้นรถตะลือนะฮะใครขับตะลือขับพี่โอขับครับผม นี่อันนี้ก็เป็นงานผมนะฮะแต่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับยังเกี่ยวไม่ได้ งูเกินเปล่าครับเสียกันงูเกินเงินกู้ไงงูเกินเงินกูอ๋อ คำขวัญใช่ไหม FC เคยทุกคนไทยเอาจัดไปครับพี่ คืนนี้ชนช้างไหมครับ จัดไปครับเต็มระบบเลยครับวันนี้พี่การชื่อจริงชื่ออะไรชื่อการครับผม <laughs> พี่โอ เมียชื่ออะไรไม่มีครับโสดสนิทสิทธิ์หามโลง <laughs> วันนี้พระอาทิตย์ไม่สวยเหมือนเมื่อวานเลย มาแล้วเพิ่งเลิกเรียนอ๋อวันนี้โรงเรียนเปิดวันแรกนี่ ใช่ใช่ใช่ลูกสาวผมก็ไปโรงเรียนอยู่ พี่โอเก็บข้างนาอยู่ FC พี่การผมครับผมออกอีกคันออก3 คันเลยครับลูกพี่ ไปตอนนี้เราไปขึ้นตะลือวันนี้ตะลือใส่แว่นดำน้ำมานะแต่เอาแต่ถอดออกไปแล้วนะ เสียการช้างดาวอ้าวจัดไปแหมสายธรรมชาติไปกี่คน2 คน 3 คนครับพาไปดูข้าวหลอยหน่อยได้เลยครับพี่ คืนนี้ไปเราคาราโอเกะไหมไม่ไปครับผมไม่ค่อยชอบสายนั้น ยังเข้าอาบอบนวดอยู่ปะครับพ่อตาไม่เที่ยวไหนเลยครับไหนบอกไม่มีเมียมีลูกได้ไงเฮ้ย ผมผ่านไปเจอกอไผ่พี่ เห็นมีรูอยู่เล็กๆขนาดนี้ จัดไป1 ดอก ลูกก็เลยออกมาจากกระบอกไม้ไผ่เลยครับพี่ เคยกินเบียร์กับตะหลงเปล่าครับตะหลงเขาไม่กินเบียร์ บุหรี่ก็ไม่สูบเขาไม่เที่ยว กับพนันก็ไม่เล่น มีอยู่ผมก็กินแต่เบียร์แต่ผมไม่สูบบุหรี่เดี๋ยวขึ้นรถก่อน อ้อ โอ้ย ลูกสาวผมจองเอาจัดไปไปจีบกันเองแล้วกันไม่เคยปิดกั้นครับผม ของเขาเรายังเล่นมาแล้วแล้วของเราเขาจะเล่นบ้างจะเป็นไรไปอะ <laughs> พี่การ ชอบ หนังเอ็กหรือเปล่าไม่ชอบครับ รักพี่การมาคบกันปะครับสายเหลืองอะดิไม่เอาวะ <laughs> อากาศดีเลยวันนี้ ทำบาปมาเยอะว่ากันเถอะโอ้โหย ก็พอมีอ่ะ <laughs> แปลกจังไม่แจ้งเตือนนั่นดิพี่ผมว่าบางทีแบบ ช่องผมมันจะโดนปิดกั้นอะไรเปล่าก็ไม่รู้ดิ มันเหมือนแบบ เราพูดจาไม่ค่อยเหมาะสมด้วยมั้งไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะนน พวกจุดฟางกันแล้วพร้อมทำใหม่ หันหลังคุยกันครับ แสบเลย ไม่เคยแต่ก็พอรู้ว่าแสบ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปนั่งบนนี้ โอ้โหตะลือเต็มพิกัดเลยวันนี้พี่การรับงาน AV เปล่าเป็นตากล้องให้ได้ฮะรับประกันไม่มีเยอะไม่มีหยดครับผม ข้าวออกดีอันนี้ข้าวดีครับลูกพี่ ตะลือปิ๊ปิ้วจัดไป โน่นปีโอโน่นเปี้ยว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 ข้าวล้มอยู่บนน่ะ กี่ไร่ครับ เหลือประมาณเกือบ10 ไร่ครับลูกพี่ อยากไปหาพี่ครับผมข้าวอะไร71ครับ พี่โอขับแม่แก่ครับผมตามครับจัดไปครับลูกพี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยโอ้โหนกเอี้ยงเต็มเลย สนใจเอาฝนเชียงรายหรือเปล่ามาเลยพี่ รถพี่มีคันมา3 คันครับผมจ่าบอมมาไม่มาครับ รวยๆเฮงครับผมครับผมจานเอกมาเปล่าจานเอกไม่ได้มาครับจานเอกจะมาแค่จันทร์อังคารกับพฤหัสครับลูกพี่ กินข้าวยังครับเรียบร้อยแล้วครับผมกี่คัน2 คันครับรถลากที่ไหนครับรถพี่นาฏฮะนาพี่นาฏเองครับผม เกี่ยวข้าวอยู่ที่ไหนครับอยู่ย่านยาวพิจิตรครับผม นกเยอะถ้าเป็นแถวบ้านผมนี่ ดับ <laughs> โอ้โหแถวนี้เขาไม่ยิงกันครับผม FC ไม่แก่โขจะเกิดไทยจัดไปครับพี่ นกหากิน เป็นเหมือนกันนะเนี่ยใช่เดี๋ยวนี้มีเกี่ยวข้าวที่ไหนนะมาแล้วนกเดี๋ยวนี้รู้ จ่าบอมไม่มาเหรอครับฉันเสียใจเรื่องอะไร จ่าบอมมาครับนุ่นเกี่ยวอยู่ฝั่งนู้นคนละฝั่ง เดี๋ยวโกยข้าวให้เขาก่อน แม่ข้าวแกงดีจังเลยครับนี่ อยากขับไปแก่จังแล้วคุณเสียครับผม บีบแต่ยังไม่ได้บีบเลยครับผมข้าวออกดีจังจัดไปฮะเร็วแท้จัดไปครับผมตีหนูหน่อยทำมีเดี๋ยวตีให้ดูเลยลูกพี่รีวิวแว่นตะลือหน่อยเห็นรีวิว <laughs> เดี๋ยวรอเทข้าวเดี๋ยวปั่นตะลือ FC จักเลยจัดไปครับข้าวไหลดีจังเลยครับครับผมสวัสดีครับ FC มาเกี่ยว อูปนครับผมเกียร์เท่าไหร่ครับตอนนี้วันนี้ 8,100 ครับผมถ่ายจ่าบอมหน่อยครับจ่าบอมอยู่ว่างคลองเลยลูกพี่ข้ามไปยังไงล่ะ เตะบุรีรัมย์หน่อยFC ครับเดี๋ยวบีบแต่กับบีบนมชอบไหนบีบนมนี่ครับผมมันมีหัวนะฮะบีบแต่ไม่มีหัวมีแต่ตุ่มอะพี่ จ่าบอมได้ไถนาไม่ได้ไปครับ นกเอี้ยงมันกินแมลงนะฮะแมลงน่าจะเยอะนะครับพี่ โอ้โหพี่บ้านพี่อยู่ไหนอยู่พิจิตรครับอำเภอเมืองครับผม ตัวกระจายฟางให้เป็นใบพัดผมไม่ได้ติดครับผมที่ติดนั่นมันรถ พี่ท็อปครับรถทีมงานบัสส้มครับลูกพี่บีบนมสามชาให้ดูหน่อย พี่ไปกับผมไหมพี่ตั้ม เดี๋ยวผมจะบีบให้พี่ดู <laughs> ดีครับ นาบุญพัฒนาดีไหมดีครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ใช่ฮะเอาที่ใจเรารักครับผม ไอตัวตีฟางมันช่วยอะไรมันก็ช่วยกระจายฟางเนี่ยอย่างผมไม่มีป่ะมันจะอยู่บนตอ มันก็อย่างถ้าใครจะปั่นอัดฟางมันก็จะหนักรถปั่นหน่อย แต่ถ้ายังมีตัวตีฟางเนี่ยมันจะห่มไปหมดเลย ปูพรมไปหมดเลยในงานไม่มีเซียนปลาไหลปะครับถ้ามีผมขอคลิปนึงนะครับ ไม่มีเลยแต่พอหาให้ได้ใจเย็นๆเดี๋ยวจัดให้ ฝนตกไหมพี่กรุงเทพตกละ ยังเลยครับผมอากาศยังดีอยู่ เดี๋ยวผมเกี่ยข้าวแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเลยเขาบอกให้ใส่แว่นเกี่ยวด้วย ระวังสายตา แว่นซื้อมาตั้ง 28,000 อะไม่ใส่ได้ไงอะนะลือ เน่ <laughs> แว่นเลยอยู่นี่ จัดไปโกยข้าวก่อนลูกพี่เดี๋ยวก่อน เป็นไงเขาสาไว้ใจให้เรามาโกยข้าวเขาเลยนะเนี่ย <laughs> แต่เริ่มมีบ้านกี่หลัง สองครับผมแต่ก็อยู่หลังเดียวกันละกับน้องเมีย ยืนหนึ่งในดงเศรษฐีอะตะลือผู้พิชิตน้องเมียครับ พัดลมตะคอมช่วยอะไรช่วยดูดละอองครับให้ออกไปให้ละอองขึ้นหาคนขับได้น้อยที่สุดครับผม วันนี้ ขอ71ครับพี่ ผมชื่อน็อตจัดไปครับรถคันนี้ได้เปลี่ยนตู้ไหมครับไม่ได้เปลี่ยนครับผม ตะลือได้ตัวจริงๆบาปหนาจัดไป ตะลือผู้พิชิตน้องเมียต้องงั้นสิ เต็มระบบไปดิเต็มพิกัดไปดิ เย็นแล้วใส่เลยโอ้โหพี่ <laughs> ใส่ไม่ได้เดี๋ยวของนาว่าใจเย็นใจเย็น อยากจะเต็มต้องรอนาผม อยากจะเต็มต้องรอนาพวกเราอันนี้นาลูกค้าไม่ได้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  เป็นยังไงยูทูบเท่าไหร่ก็หลักพันหลักหมื่นครับแล้วแต่เดือนอะแล้วแต่ยอดวิวอะของพวกเราอะ มันก็ดีอยู่เฉยๆแหละ ล้นยังไม่ล้นครับผม ทำไมไม่ทำตู้แอร์ผมเป็นคนขี้หนาวฮะ บางทีก็ขี้เหงาอะ แต่ส่วนมากจะหนาวก็เหงานะครับ ว่าไปนั่น <laughs> หยอกหยอกเกี่ยววันหนึ่งเหลือกลับบ้านบ้างไหมเนี่ยตะลือ <laughs> เหลือเต้ อ้าวมาเทได้แล้ว ยังไม่เทครับผม อันนี้ไลฟ์สดดูนะเข้าอำนาจคอกซิ่งนะเสียงน่ากลัวออกตัวน่าสงสารนะครับ ฉายาเขาเดี๋ยวไปดูรถเขา เครื่อง 3,000 ขับเยอะเครื่อง 1,800 FC พี่โลกอ้าวจัดไปพี่มีเทรลเลอร์รุ่นอะไรบ้างก็มี ไอเดก้า204กับล็อกเก้195ครับผม วันนี้ได้กี่ไร่แล้วไม่ได้นับครับแถวบ้านนี่ไม่ได้รับเลยคณะสูงต้องเดินส่งครับผมใครขับรถ ตะลือฮะอยากชนแก้วจังครับเอามาจัดมาพี่เผื่อผมก่อนเลยอันดับแรก นี่พี่นาดูข้าวนี่ ดีไม่ดีอ่ะเดี๋ยวโกยทิ้งไม่มั่งมันดีจัด เร็ว ไปเถอะขึ้นไปเทเถอะ <laughs> เสียงน่ากลัวออกตัวน่าสงสารเต็มระบบอยู่แล้ว โน่นเจ้าของนาดูไลฟ์สดอยู่โน่นอยู่ใต้ต้นมะพร้าวนั่น รถกี่บาทรถอะไรครับผมถ้ารถเกี่ยว2 ล้านกว่าๆครับพี่ ขับรถไถเป็นไหมพอได้ครับแต่ไม่ได้ว่าระดับฝีมือ ไปไหนนะลือเกี่ยข้าวก่อนมาเกี่ยข้าวโชว์ดิ โชว์หนูอ่ะโชว์หนูก่อนวันนี้เราได้หนูอ่ะ ลืมไปแล้ว นี่เพื่อนๆดู เป็นไง มีการเล่นโคยดูหน่อยโอ้โหเละอะเต สวัสดีคนดู 30,000 คน ลูกกี่คนครับ มีลูกสาว1 คนครับ FC จะของขุงจัดไปครับผมรีวิวรถยำนาครับผม จะเริ่มรุ่นอะไรบ้างก็มีเดก้า240กับล็อกเก้195ครับผมเอ้ย175ครับ ดีครับเลิกเรียนขับไปดูหน่อยให้ตะลือขับมาดีแล้วครับผม ได้กี่เกียร์แล้วครับ ได้ไปอุ้มเดียว ประมาณ2 เกียร์กว่าๆ อันนี้อีกอุ้มหนึ่งอันนู้นไม่ดีข้าวมันเสียไงมันล้มเสียหมดเลยพี่ไม่มีคนครับคนเดียวครับผมพี่การมีบ้านกี่หลังครับหลังเดียวครับ ดีครับต้องเลิกเรียนจัดไป เลิกเรียนทำไมไม่เรียนต่อ <laughs> ลงมากินเบียร์เหอะใจเย็นๆได้น้องเดี๋ยวพี่ไลฟ์สดก่อนคืนนี้เจอพี่แน่ บอกหัวหน้าแก๊งเลย หาแป๊บมาเชื่อมคอไปเลยได้แข็ง อุ้มอะไรครับอุ้มแตงครับผม <laughs> แตงกวา โอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวผมอบข้าวจะไหล พี่ขับรถไถใครก็รถไถรถโก้งยับนาก็ของผมเองครับถ้ารถปั่นก็ของจาบอมครับลูกพี่ พี่การมีรีสอร์ทส่วนตัวด้วยเอาแน่นอนอยู่แล้วฮะขอดูเมียหน่อยครับไม่มีครับผมเมียทำงานนะครับผม น้องอุ้มใช่ไหมถ้าน้องอุ้มนี่ 4-5 ดอกเลยนะลูกพี่โอบอกวันละ ภาพทำไมไม่ชัดครับปรับสิครับปรับความคมชัดเป็น 720p เลย FC จากญี่ปุ่นครับจัดไปฮะ อีไตกันเลยทีเดียว ขยันจังเงินเก็บเหลือเยอะดีครับไม่หรอกพี่ ได้มาใช้ไปครับ เมียพี่สวยไหมเฉยๆครับธรรมดาครับผมรถตัด ฮะ รถตัดของใครรถตัดคืออะไรอะพี่รถเกี่ยวเหรอของตลกครับ no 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 พี่โอข้ามไปนู่นแล้วนะฮะ มาแล้วรอดูตั้งนานมาทันไหมทันครับผม เต็มพิกัดครับวันนี้ พี่พูดช้าหน่อย หรือยังอ๋อมันต้องอ่านคอมเมนต์นะพี่ผมอยากอ่านของทุกคนอ่ะจริงๆผมไม่ได้เป็นคนพูดเร็วแต่มัน ต้องเร็วไง ก่อนเปิดคลิปอยากฟังเสียโบแม่แก่จัดให้หน่อยครับผมพี่การชอบวิชาเพศศึกษาภาคปฏิบัติไหมครับ อันนั้นไม่ต้องเรียนฮะศึกษาด้วยตัวเองครับผม ฝนตกไหมครับไม่ตกครับผมกี่ไร่10 ไร่ได้อยู่FC อย่าไปโลกวันนี้ได้กี่ไร่ไม่ได้นับเลยครับได้กี่อุ้มแล้วครับวันนี้ โอ้โห ไม่ได้นับเลยพี่เต็มเทเต็มเทนี่พี่ดูข้าวหอมปทุมนี่โคตรดีเลยนี่ FC หนองไผ่จัดไปครับผม เฮ้ยพี่ผมไปเกี่ยวนะปีเลยหนองไผ่อะหนองไผ่พิจิตรอะเลยไปอะเนินทรายใส่กระโพกอะไรเงี้ย ตอนคืนไม่เกี่ยวไหมครับ ไม่ค่อยได้เกี่ยวฮะ ป้มอย่างเงี้ย2 เกียร์ 30ครับพี่เดี๋ยวผมโกยข้าวข้าวไหลแป๊บนึงลูกพี่ ข้าวมันจะไหลออกข้างไง โกยเขาหน่อย ยิ่งได้ดีๆอยู่ด้วยเนี่ย สมุทรปราการกำลังตกเอา FC บอลสวัสดีครับ โอ้หายไปนานเลยพี่อ่ะจากไลฟ์สดผมเนี่ยถึง100 ไร่ไหมครับไม่ถึงครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ได้ไหมครับ พอได้นะ พี่เป็นอะไรกับตลกครับเป็นลูกเขยครับ FC เป็นโลกจัดไปครับ FC เศรษฐกิจครับผม พี่เข้าใจว่าที่ผมอ่านอ่ะ ผมว่าผมก็สามารถอ่านได้ทุกเมนต์นะแต่ถ้าให้อ่านอย่างเดียวถ้าไม่ตอบนะผมว่าผมอ่านทัน พี่เกียรติอะไรครับพี่กินข้าวยังครับมีเยอะไหมครับวันนี้กินเหล้าเปล่าครับ เนี่ยไทยอ่านอย่างเงี้ยมาเหอะเม้นมาเลย แต่ส่วนมากผมอ่านแล้วตอบไงมันก็เลยจำไม่ได้ทุกคอมเมนต์ เอาตะลือเบอร์แล้วเดี๋ยวแป๊ม FC สปป.ลาวจัดไปครับ อาจารย์เอกไปไหนขายขนมครับ ดิฟโชว์หน่อยนามันเละฮะดิฟไม่ได้ครับเมื่อวานดิฟได้พื้นนามันแข็งครับลูกพี่ ได้หนูไหมได้อยู่ฮะ FC วชิรบารมีครับผมกี่ไร่ครับ10 ไร่ครับ รถพี่ถังหมด กี่คัน3 คันครับไม่ใช่รถผมเป็นรถตะหลงหมดเลยครับผม พูดไทยได้ไหมได้ครับไทย แต่ไม่ตอบ ทำไมไม่ซื้อรถเกี่ยวคูโบต้า แถวบ้านผมนาอันใหญ่ครับค่อนข้างใหญ่ แล้วไปเจอข้าวดีไร่ละเกียนเนี่ยคูโบต้าจุหน่อยเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวเต็มเดินเทอยู่นั่นเองเขานิยมรถใหญ่ครับ จานเอกผู้พิชิต พี่เมียตะลือผู้พิชิตน้องเมียเอาจัดไปแต่ระบบไปเดี๋ยวหลบต้นไม้ก่อน น้ำมันหมดกี่บาทไม่ได้นับเลยครับเติมอย่างเดียวเดี๋ยวหลบก่อน โอ้ย พี่เกียร์อยู่ไหนครับพิจิตรครับ ทำคลิปตกปลาหน่อยครับถ้าพี่ว่างได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้ครับผม พี่บอยมาไหมไม่ได้มาครับ FC พี่โลกผมครับผมพี่ได้เรียนช่างไหมเรียนช่างไฟถึงปี 3ครับแต่ไม่จบครับเกเรียนครับผมเกด้วยตัวเองนะไม่ได้เกตามเพื่อนเลย ฝนตกเปล่าพี่ไม่ตกครับผมสวัสดีคนดู380คนอ้าวจัดไป390แล้วครับผม <laughs> มีแม่เหลือครับผมจ่าบอมมาไหมมาครับผมเต็มกล่องเลยพี่จัดไปเต็มระบบเลยครับวันนี้ ตะลือจัดให้ฮะ ยั่วๆไปเลยเพื่อนๆวันนี้ ก็วันนี้ก็มีหนูกินนะครับทุกคน2 ตัวครับ ป่องแป้งขวดใหญ่ ฮะเป็นไง นี่ แว่นเล่28,000ไม่ขายครับขาย80 บาทสนใจสั่งซื้อได้ที่ตะลือ ต้องใส่แว่นหน่อยจังหวะเนี้ยละอองเยอะนะลือ แน่ ว่างจะเกี่ยวข้าวก็ไปดำน้ำหาหอยได้นะครับเนี่ยแว่นอันนี้สนใจสั่งซื้อได้ที่นลือนะฮะ ไม่พี่ชื่อแหม่มเหรอครับ ดู แน่จริงไม่แน่จริงก็เล่นน้องเมียมาแล้ว <laughs> ไหนหกอะยังไม่เคยหกเลย เอ้าโกยได้โกยให้เนี่ยโกยให้แล้วเนี่ย นี่ครับ ดีแม็ก 3,000นะออกตัวเหมือนคูโบต้า14แรง เสียงน่ากลัวออกตัวน่าสงสารครับคันนี้ เกี่ยวเสร็จยังครับลูกพี่ เดี๋ยวมีตรงนี้ ตั้งแต่ไลฟ์สดมานี่จบไลฟ์สดไปต้องไปหาหมอตลอดเลยอะ เจ็บคอแต่ไปหาหมอนวดก็เลยไม่หายสักทีเลยก็เลยต้องเจ็บคอทุกวัน อ้าวพี่เลศไปเที่ยวอีกแล้ว ข้าวกี่บาท 8,000 กว่าบาทครับลูกพี่ เสียงน่ากลัวออกตัวน่าสงสารเสียระบบหมดโธ่จัดปะ พี่ขอคำคมหน่อยมีดโกนครับผม น่าจะคมพอนะครับ หมอสวยไหม สวยจัด โอ้โห คนรักครอบครัว พี่โอเพื่อนพี่การใช่ไหมครับไม่ใช่ครับเป็นน้องฮะลูกพี่ลูกน้องอายุห่างกัน6 ปี โอ24ผม30ครับ ทำสติ๊กเกอร์แจกไหมครับยังไม่ได้ทำเลยฮะใจเย็นๆฮะรอก่อนรอก่อนรอก่อน ผมบอกเลยถ้าผมทำผมไม่ทำขายผมทำแจก ก็ถือว่าแจกคนดูเราอะแต่รอให้มันพร้อมๆก่อนนะพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวผมจัดให้ พี่ขับรถตัดข้าวให้ดูหน่อย อ๋อรถเกี่ยวเหรอ นะลือไลฟ์สดไม่ได้ดิเพื่อนๆค่าหมอ 2,500 วันนั้นไปตัดผมมาผมก็งงใจ บอก ตัด200ถ้าซอย 1,500 ผมก็เอ๊ะอะไรวะ ทำไมตัดสะใดทำไม200ทำไมซอยตั้ง 1,500 ผมก็งงเลยไม่ได้ลองเลยออกมาแหมถ้าลองนี่เสีย 1,500 รู้เรื่องเลยเนี่ย หมอใหญ่ไหมไม่ใหญ่ครับผม พี่รู้จักหมออ้อยไหมรู้จักครับเคยได้ยินฮะ หนูย่าง2 โลส่งชัยนาทแก้มเบียร์เดี๋ยวผมสั่งหัวกับหางไปให้ครับพี่ คำคมพี่ใช่มีก่อน <laughs> มาแล้วเดี๋ยวเขาไปขายข้าวแล้ว โมเดลผม1,500เป็นเหตุสังเกตได้เอาจัดไปฮะช่ำๆบ่มๆกันไปเลยทีเดียว เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบครับผม โครงช่างเหล็กพี่ซื้อที่ไหนซื้อที่อยุธยาครับ พี่มีงานเกี่ยวทั้งปีไหมครับมีทั้งปีครับผมแต่ปีนี้จะน้อยหน่อย เกี่ยวปีละ3 หนเลยครับลูกพี่ ไปหมุนเลยนะ1 รอบโอ้โหเจ้าของนาด่าเดี๋ยวลูกพี่น้ำเละพอเราหมุนปุ๊บมันจะขุดเป็นบ่อเลยนะครับ เสร็จยังไม่เสร็จครับลูกพี่เดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้ ตรงนี้ต่อ สาวไหมครับนั่งมอไซค์ไม่ใช่สาวแล้วครับเมียเพื่อนผมครับผม โครงรถไถใช้โครงอะไรผมใช้โครงลุงเพชรกับโครงช้างเหล็กแล้วก็โครงคูปต้าโครงสยามครับพี่ แถวบ้านมีกระบะเอวอ่อนไหมไม่นิยมครับพี่แถวนี้ไม่ใช้เลยครับ ใช้แต่หางยาวปกติครับพี่ เหนื่อยไหมครับไอเหนื่อยไม่เหนื่อยแต่รู้สึกเจ็บคอครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยสามชาติสามทีได้ปะล่ะ พี่รู้จักหมออ้อยไหมรู้จักครับผมน้องแนทก็รู้จักครับโตมาน้องแนทเลยฮะอาจารย์ผมครับผม เสร็จมืดเปล่าไม่มืดฮะ แหมคิดว่าโสดอีกแกโอ้ยน้องอย่าหาเรื่องนะเชื่อพี่เถอะ อยู่คนเดียวสบายสบาย พี่โอทำนาไหมครับโอไม่ได้ทำฮะแต่บ้านเขาทำแต่โอไม่ได้ทำ ถ่ายแต่งอุ้มหน่อยเอาจัดไปครับลูกพี่ อีกกี่แปลง ไม่กี่แปลงการละครั้งหนึ่งนะแล้วอีกไม่กี่วินาทีชายรูปหล่อแต่ขี้เหร่ขาวโอ้โหอ่านไม่ทันเลยพี่เดี๋ยววะยาวจัด แต่ขี่ม้าขาวอันดำมืดเข้าไปในป่าทึบอโล่งกว้างทันใดนั้นเองเขาได้มองเห็นนกเกาะอยู่บนต้นไม้สองต้นยิงไป10 นัด ปั้งนกตัวนั้นได้ตกลงมาตายแล้วบินหนีไป งงแป๊มว่ะ <laughs> หมอไม่เห็นสังเกตได้ทำไม ไม่มีเมียน้อยอ๋อผมเป็นคนรักครอบครัวครับสวัสดีช่างกล้วยด้วยนะฮะ มาอีกแล้วครับ ทันทุกไลฟ์สด ชื่อการครับผม มีอายุเท่าไหร่3จะ33แล้วบ้าง เท่าไหร่ไปนะ32 32จะ33ใช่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  ลิ้นผิวจัดสงสัยพึกบ่อยแน่นอนอยู่แล้วครับรัวอยู่แล้วครับลูกพี่ <laughs> กี่ไร่พี่อ๋อไม่รู้เหมือนกันได้ไหม มันเยอะ จำไม่ได้ครับเกี่ยวอย่างเดียววันนี้ อีโก้งเดิมๆใช้วิ่งเท่าไหร่จะวิ่งดีโอ้โหมันต้องดูเครื่องอ่ะพี่ มันต้องดูเครื่องกี่แรงอ่ะ เอาง่ายๆเวลาเร่งตันพี่สังเกตดูเวลาพี่เร่งตันๆให้มันเป็นรอบลอยก็แล้วกัน พอเร่งตันแล้วไม่ใช่แบบอัดควันตับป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 ับตลอดอ่ะให้มันเป็นรอบลอยพี่มันน่าจะวิ่งดีกว่า นาเพื่อนนาดนาเพื่อนนาดพี่ไก่นาเพื่อนพี่อ่ะ เน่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 อำนาจคอกซิ่งเน่เสียงน่ากลัวออกตัวนางสารนะพี่ไก่ พี่ไก่ต้องหาไม่ได้17 8แล้วไม่แล้วครับผมเพิ่งเลิกเล่นเกมอ้าวจัดไปน้องไม้ พิจิตรฝนตกแล้วจัดไปฮะมีย่ำน้ำไหมไม่มีครับ พี่นาฏ เกี่ยวหรือย่ำอันเนี้ย ย่ำเหรอ <laughs> ฮะ ถอยหลังเกี่ยวเร็วๆเขาบอกถอยหลังเกี่ยวเลย ถอยหลังเกี่ยวไปเอาจัดไป <laughs> หาพอกัน <laughs> ผู้สาวอ๋อเมียเพื่อนต้อมครับ จ้าเซยัง แค่นี้เสร็จแล้วลูกพี่ พี่โลอากาศแจ่มใสครับพี่จัดไปครับ แล้วเลยแต่บ้านรถ แต่บ้านตู้เหรออ๋อ เลิกแต่พานตู้หลุด เฮ้ยเอาไปเลยจ๊อบ ถอดไปเลย มันขาดมันเสียแล้ว รอบตัดหน่อยครับรถไม่มีกล่องกันเลยลูกพี่ รอยใครเกี่ยวแล้วรอยนี่แหละรถพวกเรานี่แหละครับวันนั้นมันเขียว1 ปีพี่เกี่ยวได้กี่ไร่ครับโอ้โหต้องถามยายนอมนะฮะเขาทำบัญชีนะครับผมเกี่ยวอย่างเดียวทำอย่างเดียวครับไม่เคยสนใจ มีเกี่ยวขอให้บอก เราเกี่ยวอย่างเดียว คันนี้ไม่มีแต่มีปลาไหมไม่มีครับ ฝนที่บ้านเพิ่งหยุดเอาจัดไปที่พี่บ้านพี่ไม่ตกเลยดูดิ ฟ้าสดใสเลยอะ สว่างเกิน เกี่ยววันหนึ่งได้กี่เม็ด น่าจะประมาณ10 กว่าล้านเม็ดอะ71ครับพี่นนพี่โอเกี่ยวอยู่ทางล่างนุ่น เปิดเทอมแล้วครับดูคลิปจัดไปครับผมพี่จำกันได้ไหมสมบูรณ์สมบูรณ์จะได้ครับผมกทมฝนตกจัดไปครับ จบไล่จบคลิปตอบแน่จบไล่จบคลิปตอบแน่จบไล่จบคลิป ยังไงอะพี่ โอ้ย ลงไลฟ์สดมาไลฟ์26 นาทีแล้วไลฟ์มา เกี่ยวแล้วกี่บาท400ครับแถวนี้ ยายนี่ของหอมยายนอมขายแหมให้ผมตอบอีกเดี๋ยวก็ผมโดนแบนอีก พี่การจำผมนะจำได้ครับพี่พรครับคนนี้ระวังลูกมะพร้าวจัดไปครับเพราะกันไปแล้วครับลูกพี่รอยแรก ผมคันมากเลยตอนนี้ ละอองมันเข้าอ่ะ เพื่อนๆ ทำคลิปสอนเทคนิคการวางปากเกี่ยวหน่อย คือเอาง่ายๆพอขับไปทุกวันเนี่ยมันจะชินเองอะเนาะมันจะพูดยังไงดีเนี่ย มันพูดยากเหมือนกันนะ ประยุทธ์ออกตอนไหน หาเรื่องอีกแล้วงานไม่หาแต่เรื่องอีกแล้ว <laughs> เขาถามว่าลงตอนไหนพี่ไม่ได้ถามว่าไลฟ์ตอนกี่นาทีแล้วลงตอนไหน ก็แน่ๆลงตอนไลฟ์อะเนี่ย บางทีพี่ก็หลอนว่าไม่ ทำงานเยอะวันๆงงไปหมดอะ ปล่อยผมเกี่ยวไลฟ์800ครับจัดไปครับ ไปแล้วเดี๋ยวผมจบไลฟ์สดแล้วไม่ไหวแล้วลูกพี่จะครึ่งชั่วโมงแล้วผมพูดมาตลอดคอจะพังฮะเพื่อนๆเดี๋ยวขอจบคลิปเท่านี้นะ ทำคลิปไปเอาคอหน่อยเอาล้อก่อนรองานว่างๆก่อน แล้วเดี๋ยวคืนนี้มีคลิปให้ดูนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมด้วยนะฮะ ไปแล้วเพื่อนๆไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ คอจะพังสังเกตเสียงผมเจ็บคอมาก ปีนต้นมะพร้าวหน่อยผมไม่ใช่กระแตนะพี่จะได้ปีนต้นมะพร้าวอ่ะ ไปแล้วสวัสดีครับ